ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งสายใต้นะครับ เดี๋ยวจะเดินทางลงจังหวัดภูเก็ต จองตั๋วของเอ่อสมบัติทัวร์ไว้นะครับ เป็น vip ยี่สิบสี่ที่นั่ง เอ้ยยี่สิบที่นั่งสิ ค่าตั๋วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท เดี๋ยวก็เข้าไปรับตั๋วที่ตู้ คนขายด้านบนนะครับ ใช่ครับ ซื้อตั๋วออนไลน์ไปภูเก็ตนะครับ ไปกับ vip ยี่สิบ ที่นั่ง ใช่ครับ ที่นั่ง เก้า เอ ครับ อันนี้พี่ให้ตั๋วไปกลับผมเลยใช่ไหม ครับ รับตั๋วเรียบร้อย ซื้อแบบไปกลับเลยนะครับ เที่ยวหนึ่งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท เดี๋ยวไปถึงภูเก็ตพรุ่งนี้เช้า แล้วก็ทำงาน แล้วก็รอต่อรถกลับจากภูเก็ตเที่ยวบ่ายสามสี่สิบ กลับมากรุงเทพครับ เดี๋ยวก็รอรถช่วงใกล้ๆหกโมงเย็น รอขึ้นรถชานชาลาที่สิบสี่ นี่ใช่ไหมครับ
อันนี้มันต้องมีหูฟัง
มีที่ชาร์จแบต มีที่วางน้ำเบาะแอร์ มีไฟส่อง ที่นั่งโอเคเลยครับหรูครับ ตอนนี้สี่ทุ่มกว่า รถก็มาจอด แวะพักให้กินข้าวที่ร้านคุณต้นจังหวัดประจวบ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีขนส่งภูเก็ตแล้วนะครับ เวลาประมาณแปดโมง จริงๆมาต้องมาถึงก่อนแต่มันมีช่วงที่ทำทางเส้นภาคใต้ ก็เลยมาเลทถึงประมาณแปดโมงนิดๆ